สวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีสวัสดีเอาของไปเก็บในตู้ก่อนนะแล้วก็มาหาผมในห้อง นั่งก่อนก่อนผมจะไปทำงานผมต้องบอกเรื่องสำคัญก่อน
ครับ
เรื่องที่ว่าก็คือ
คือ อะไรเหรอครับผู้จัดการ
คือ
ไอสัตว์ไมกา
คือช่างมันเถอะผมจะวางกระดาษไว้คุณอย่าลืมอ่านล่ะ คุณเริ่มไปทำงานได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเลิกงานละ
ครับครับ กระดาษเฮียอะไรวะทำไมกูต้องอ่านด้วย
อย่าลืมเด็ดขาดนะ กระดาษที่ผมเขียนให้อ่ะ
กดผิด <laughs> เฮ้ยกระดาษอะไรวะทำไมกูต้องมาสนใจ หืม กฎ69ข้อในการเป็นพนักงานกะดึก
ข้อที่หนึ่งเมื่อถึงเวลาตีหนึ่งอย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอนนะจ๊ะ ข้อที่สองเมื่อถึงเวลาตีหนึ่งครึ่งจะมีเสียงระฆังดังต่อเนื่องเป็นเวลา20วิในตอนที่มีเสียงระฆังดังอยู่ให้พนักงานที่ทำงานกะดึกหยิบธูปที่อยู่หลังเคาน์เตอร์และนำมันไปปักไว้ที่หลังร้านก่อนเสียงระฆังจะหยุดดัง ข้อที่สามในเวลาตีสองพนักงานที่ทำงานกะดึกจะเห็นเด็กมาวิ่งเล่นรอบๆไอ้สัตว์ในเวลาตีสามพนักงานที่ทำงานกะดึกจะเห็นเด็กมาวิ่งรอบๆโปรดหลับตาและร้องเพลงกล่อมเด็กจนกว่าเสียงหัวเราะจะหายไป ข้อที่สี่ตอนตีสามจะมีหญิงชราปรากฏตัวอยู่ที่หน้าร้านพนักงานที่ทำงานกะดึกโปรดหยิบเหล้าตาหำดำๆในตู้ให้เขาไปหนึ่งขวด
กดเฮียอะไรเนี่ยโคตรปัญญาอ่อนเลยแม่งกูไปทำงานแล้ว อืม ไอ้เชี่ยแม่ง ไอ้เชี่ยแม่งกี่โมงแล้ววะ เจมา หยุด
หยุด
เฮ้ย เฮียอะไรวะ หยุดแม่ ใครกระซิบข้างหูกู ไอ้เฮียหรือว่ากฎที่ มันจะเป็นเรื่องจริงวะ ลองสวดมนต์ดูแล้วกัน
I'm over here stroking my dick.
ไอ้เชี่ย เสียงกระซิบหายไปแล้วไอ้เชี่ยแม่งของจริง
ข้อที่ห้า เมื่อถึงเวลาตี 3:30จะมีลูกค้าแปลกๆเดินเข้ามาในร้าน อย่าลืมเต้นกังนัมสไตล์เพื่อเป็นการป้องกันตัว ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ถ้าคุณเห็นผีกำนันสไตล์ไอ้สัสข้อที่ 6 ถ้าคุณเห็นผีกังนัมสไตล์ห้ามสบตาเป็นอันขาด ถ้าหากเผลอสบตาเข้าพนักงานต้องสวดภาวนาอ้อนวอน ถ้าโชคไม่ดีท่านอาจจะมีเคราะห์ในวันพรุ่งนี้ ข้อที่ 7 ผีกบ ข้อที่ 8 เวลาตี 4จะมีชายแปลกหน้ามาถามว่าผมหล่อไหม ให้ตอบไปว่าโคตรเฟี้ยวเลยพี่ ข้อที่ 9 ระวังไฟดับ
เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่ง ถึงเวลาแล้วนี่หว่า เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย เด็กที่ไหนมันมาวิ่งหน้าร้านเวลานี้วะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่า ไอ้เหี้ย Skibidi Skibidi Toilet Skibidi Skibidi Toilet Yeah Skibidi Skibidi ไอ้เชี่ย นั่นใช่ ชายชรา ในกฎเหี้ยนั่นเปล่าวะ ลุงครับลุงสวัสดีครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอออันนี้ครับลุง ไอ้เชี่ย นั่นมันคนนั้นในก้นนี่ว่าเหี้ยก็ต้องเต้นจริงเหรอวะ โอเคไหม อืม อืม อุ้ยไอ้เชี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย อะไรวะ ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยงานเหี้ยนี่แม่งไม่บอกเหี้ยสักอย่างกูต้องเติมตรงไหนวะ ตรงนี้ไหมวะ อ้าว ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่เฟี้ยวเปล่า
อืมรอครับ
เฮ้ยจริงเปล่า
เออ ไม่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 
เฮ้ยจริงเปล่า
ไม่ไม่ เออ เออจริงพี่จริงจริงพี่โคตรเฟี้ยวเลยพี่โอ้โหสุดยอดพี่โอ้โห
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยน้องพี่เขตนะ
ไม่
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เชี่ยเอ้ย เอ้ยเหี้ยทำไมไฟมันกระพริบวะ ไอ้เชี่ยแม่งกูไม่อยู่แล้วไอ้สัส ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ โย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  โอ้โห เหี้ยเกือบไปละ โย โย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  โยชิว โย โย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  โย โย โย
頭だけ池にドボン。
頭だけ池にドボンうわわ。頭だけ池にドボンまた。頭だけが池にジャブジャブ。頭だけが池にドボン。頭だけが池に沈んでく。頭だけが。